สวัสดีจ้า ป้าแดงกินลมชมวิววันนี้พามาชมวิวที่ ไหนของป้าแดงนะคะว่าคืบหน้ากันไปถึงไหนแล้ว อันนี้ก็เป็น บ้าน ที่เราแบบใช้ยกเอามาตั้งเอาเลยนะคะ สะดวกดี เพราะตรงนี้มันมัน มันเหมาะมาก อากาศตอนกลางวันนี่จะร้อนมาก ถ้าช่วงบ่ายเย็นแล้วก็จะค่อยยังชั่วหน่อยค่ะ จะเย็นชื่นใจหน่อย เนี่ยค่ะ ตอนนี้อากาศยาม บ่ายสองโมง เดี๋ยวตอนเย็นนะคะป้าแดงก็จะ ถ่ายให้ดูอีกอีกวิวหนึ่ง มาแล้วค่ะ ความน่ารักของเจ้าสองตัว โซดากับรีเจนซี่ มาของน้องชาย เล่นกัน นะหนู หนู ดูความน่ารักของเขา อากาศร้อนๆอยู่บ้าน นะวันนี้น้ำ น้ำใน บ่อของเราก็ซึมขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ดีนะคะว่าร้อนมากก็จริงแต่ ยังมีลม เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อากาศช่วงบ่ายสอง ตรงข้างหน้าเนี่ยไปจะเป็น สวนองุ่นนะคะ แล้วก็เป็น สวนทุเรียน สวนอินทผลัมของสวนข้างบ้านนะคะสวนที่ป้าแดงมามาอยู่ตรงนี้กัน นี่ค่ะ เขาเรียกว่า ตอนที่ขุดไปแล้วเจอน้ำซับเนี่ยค่ะตอนนี้น้ำดีมากเลยค่ะ แล้วพอดีพอดีช่วงนี้ฝนตก น้ำก็เลยเยอะค่ะ ช่วงนี้ออกไปข้างนอกไม่ได้เลยนะคะเนี่ยอากาศแดดมัน แดดแรงมาก นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็น ป้าแดงจะถ่ายให้ดูอีกบรรยากาศหนึ่งนะเพราะว่าเดินออกไปไม่ได้แล้วตอนนี้ ร้อนมากค่ะ ร้อนสุดขั้ว ใครๆก็ทราบดีว่า หน้าร้อนทางเมืองกาญนี่ขนาดไหนที่ขนาดเดือน พฤษภาจะหมดเดือนพฤษภาแล้ว ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วเดี๋ยวค่อย ป้าแดงจะถ่ายให้ดูค่ะ